สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมา แนะนำชุดคิดใส่ รถเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ดีม supercup นะครับตัวนี้ เป็นลูก ห้าสิบสี่ มิล มาพร้อมกับฝาสูบนะครับ วาล์ว ยี่สิบหก ยี่สิบสอง นะครับ มีหัวฉีดแคมแต่งนะครับ สปริงวาล์วตัวใน นะครับ เฟือง โซ่ราวลิ้น แบบเจาะนะครับ แล้วก็ เรือนแต่งนะครับ หนึ่งชุดประกอบไปด้วยนะครับ ลูกสูบ ห้าสิบสี่ มิลหัวนูนนะครับ เป็นลูกแต่งนะครับ นี่เลย ปาดโค้งนะครับ ไล่เบาหลบวาล์วเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ มาพร้อมกับเสื้อสูบแต่ง ห้าสิบสี่ มิลนะครับ ของใหม่ นะครับ ปลอกหนา ห้าสิบหกจุดห้า มิลนะครับ ใส่แข้งเดิมคว้านเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ ใส่ไปก็จะตึงๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้ ถัดมาก็จะเป็นฝาสูบนะครับ ตัวนี้เป็นฝาสูบ แท้เบิกศูนย์นะครับ มือหนึ่งนะครับ ปาดใส่ วาล์ว ยี่สิบหก ยี่สิบสอง นะครับ หลอดก็จะเป็นหลอดเดิมนะครับ บาเดิมนะครับ ล้วงรูด้านในนะครับ นี่เลย พอร์ตเดิมๆนะครับ ใครจะซื้อไปแล้วก็เปิดพอร์ตเพิ่มก็แล้วแต่สูตรนะครับ อันนี้กดขอบ ห้าสิบสี่ มิล แล้วก็ ปาดหน้าเรียบนะครับ นี่เป็นแหวนลูกสูบนะครับ แหวนหนึ่งชุด แล้วก็มีสลักกิฟล็อกนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรือนแต่ง ยี่สิบแปด มิลนะครับ ของเดิมเรือนรู้สึกเล็กๆเองนะครับ ตัวนี้ ยี่สิบแปด มิล เรือนนี้จะมีสองขนาดนะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะสั่งเบอร์นี้แหละนะครับ ยี่สิบแปด นี่เลย ดูใบนะครับ ใบด้านหลัง นี่เลย ยี่สิบแปด นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ไม่ต้องเอาเรือนเดิมไปคว้านนะครับ ให้เสียของนะครับ ซื้อเรือนแต่งไปเลยนะครับ ไม่ใช้ก็แค่ถอดเรือนเดิมใส่แค่นั้นนะครับ มีแคมแต่งนะครับ ถัดมาเป็นแคมแต่งนะครับ ตรงสเปค ห้าสิบสี่ ไม่ชักนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ อันดับถัดมานะครับ เป็นหัวฉีดนะครับ ตัวนี้เป็น หัวฉีดแต่งนะครับ หกรู แต่หกรูอะไรนั้นก็แล้วแต่สั่งนะครับ หัวเทียนโซนิกของบอสหนึ่งหัวนะครับ สปริงวาล์วตัวในของคิกนะครับ เสริมเข้าไปให้ คู่หนึ่ง แล้วก็ มีเฟืองโซลารินนะครับ มิลลิ่งละนะครับ ไล่เบา สุดท้ายก็จะเป็นชุดประเก็นนะครับ ชุดนี้ใส่ชักเดิมมีประเก็นตีนเสื้อแท้ หนึ่งแผ่นประเก็นบนนะครับ แล้วก็ประเก็นฝาทองแดง ห้าสิบสี่มิล หนึ่งแผ่นนะครับ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อนะครับ ชุดนี้ไปใช้งานซื้อไปใส่ชักเดิม ใส่กับข้อเหวี่ยงเดิมก้านเดิมนะครับ ใส่แข้งเดิมได้เลย นะครับ ราคา ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อมาได้ใน Facebook Pethmotor นะครับ หรือว่าแอดไลน์ได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ